ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ รู้ข่าวนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า หวยนะครับ มัน ต้องต้องพูดอย่างนี้นะครับ คือสี่เรารู้เรารู้ว่าสี่มาอยู่ใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้เบนเข้าไปหาสี่สี่เลยนะนะครับ ผมไม่ได้เบนเข้าไปหาสี่แต่ผมไปเบนหาพวก อ่าหนึ่งพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมันจะมาจริงนะครับ มันก็คงจะเป็นในส่วนของเลขสามสามนะครับ ที่ผมตามที่ผมโพสต์ไว้เลย แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ ไปเบิ้ลสี่สี่เฉยเลย โอ้โห ต้องหลุดซ้ายหลุดขวาต้องยอมรับว่าเก่งจริงๆยอมรับเลยครับ นะครับ ต้องบอกเลยว่าหวยเนี่ยนะครับ โอ้โห คือเขาจะต้องมีเบิ้ลมีหามเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับ คือชัวร์แน่ใช่ไหมครับ คือเราก็คิดอยู่ในใจอยู่แล้ว เอาละงวดนี้จะเต็มที่ก็หาม ผมก็คิดไว้อย่างนี้นะ แต่ว่าไอ้ตัวหามของผมเนี่ยมันน่าจะประมาณ หามสามอย่างเงี้ย ผมก็เลยไปโพสต์ลงว่า ในกรณีที่มันจะกินเลขสี่ได้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันต้องเป็นสามแต่ทีนี้โอ้โห ต้องบอกเลยว่ามาสองตัว นะครับ แต่ก็ต้องทำใจครับผมหวยมันก็คืออ่าการเสี่ยงอีกชนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ถือว่าผมก็เต็มที่นะครับกับตรงนี้ แต่ว่าหวยมันก็อย่างว่านะครับสี่สี่ ส่วนข้างล่างเนี่ยต้องบอกเลยครับ ข้างล่างดูครับ ชุดนี้มัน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 จะมีอยู่นะ แต่ว่าผมเสือกไปถ่ายชุดหนึ่งไปถ่ายหนึ่งให้กับสมาชิกนะครับ แต่ตัวเนี้ยคือแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยตัวเนี้ย สังเกตดูนะครับเนี่ยหวยผมต้องบอกเลยว่าโอ้โห แต่พวกนี้ใช้งานได้หมดนะครับ นะ คือพวกนี้มันจะใช้งานได้หมด จริงๆแล้วหวย นะครับ ถ้าเกิดเราคิดว่ามันไม่เยอะนะ ตัวนี้มันก็ยังได้อยู่ใช่ไหมครับสี่บวกหนึ่งก็ต้องเป็นห้าอย่างเงี้ยแค่เราบวกเพิ่มไปหนึ่งอันนี้เหมือนกัน บวกสองเข้าไปเป็นสี่ อันนี้เหมือนกันนะครับผมบวกเจ็ดเข้าไป คือบวกเท่าตัวเขา มันก็จะได้ที่ห้า นะครับไอ้สี่สี่นะได้แน่นอน แต่ว่ามันไม่สวยไงนะครับ แต่ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันได้หมดนะครับ ไอ้พวกสี่พวกสองเราสามารถที่จะบวกนี่เห็นไหมครับ เจ็ดสองสี่เนี่ย จริงๆแล้วเจ็ดสองสี่ถ้าในกรณีที่ แอดเปิล เนี่ยนะครับใช้ในส่วนของตัวเลขสองบวกสองเนี่ย นะครับเป็นสี่แต่ว่ามันสี่สี่อ่ะผมไม่เอาผมก็ คือหวยผมทำมาเยอะอยู่แต่ว่าผมจะถ่ายเฉพาะไอ้ตัวเบิ้ลตัวหามผมไม่เอาเลยเนี่ยพวกเนี้ย นี่ครับอย่างเงี้ยก็ไม่ลงแต่หวยมันเข้านะไม่ใช่ว่ามันไม่เข้านะครับผมเนี่ยตัวเนี้ยสังเกตดูนะชุดเงินล้านแล้วทีนี้ปัญหาคือมันเปื้อนเราก็ไม่ได้ถ่ายลงนะครับอันนี้ทำไว้ มันก็จะมีเข้าอยู่หนึ่งชุดใช่ไหมครับแปดเก้าคือต้องบอกเลยว่าหวย แอดเปิล เนี่ยมันจะมีมีอยู่ในเกณฑ์นี้นะไอ้ช่วงชุดสองตัวล่างนะครับมันจะมีอะไรบ้างไม่รู้หกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้านี่นะครับลองสังเกตดูนะครับที่ผมเอาให้ดูแล้วก็ลงโพสต์นี่ครับอ๋อนี่ไงหลักสิบเลขสี่เราได้เลยทุกคน นะครับเอาง่ายๆเลยอย่างเงี้ยสองสองสูตรเนี้ยถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ แอดเปิล ใช้หลักสิบตัวนี้ คือเลขสี่หลักหน่วยตัวนี้คือเลขสี่แล้วเราไปหาแค่ตัวหลักร้อยเราก็ได้เต็มๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวนี้สี่หลักหน่วยแล้วก็สี่หลักสิบฉะนั้นประกบเข้าไว้ก่อนนะครับเราจะไปหาหลักร้อยเผื่อเจอนะครับไอตัวเลขห้านี่อย่างเงี้ย อันนี้ก็สี่หลักหน่วยก็ยังเหมือนเดิมก็ยังได้อีกนะครับ อันนี้ก็หลักหน่วยก็ยังสี่อีกเห็นไหมครับ อ๋อนี่ไงสี่หนึ่งตัวแต่ว่ามันโอ้โหห้าไปอยู่นี่เลย นะครับห้าไปอยู่ในส่วนของตำแหน่งของ หลักหน่วยทีนี้ นะครับ อันนี้แปดสองเจ็ดเสียดายมากนะครับ นี่ไงครับไอ้พวกสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับต้องบอกเลยว่าหวยเนี่ยนะครับ โอ้โหแปดเจ็ดสี่อย่างเงี้ยหวย Apple นะเห็นไหมครับ เป็นเล่นก็หนักเลยนะครับเจ็ดสี่สี่เจ็ดรู้นะครับว่ามันมีสี่แต่ว่าคือเราเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย สี่แปดอ๋อตัวนี้ก็ยังได้อยู่ครับเนี่ยแปด ไอ้ตัวนี้ก็ยังได้เราสามารถที่จะไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ยากหรอกครับไอ้พวกนี้คือมันเข้าแน่นอนไอ้พวกสี่แปดแปดสี่เห็นไหมครับอันนี้ก็สี่แปด อันนี้ก็แปดสี่ อันนี้ก็สี่แปดนี่ครับชุดนี้เนี่ยนี่นี่นี่ชุดเนี้ย นะครับชุดนี้เลยที่ผมไปลงข้างล่างนะแต่ว่าผมบอกให้เน้นล่างแต่ทีนี้เนี่ยนะครับเสือกไปถ่ายอีกตัวหนึ่งนะ ผมไปถ่ายตัว เนี่ยผมไปถ่ายตัวไหนวะ เนี่ยไอ้นี้ไม่ถ่ายคิดดูนะครับเนี่ยชุดนี้หวยเนี่ยเห็นไหมเข้าไอ้ตัวนี้เข้าตอนนึงครับ ดึงออกมาเลยนี่นะครับ เห็นไหม ไอ้ตัวเนี้ยนะครับทั้งหมดแล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยเสียดายปะสี่ชุดสูตรโบราณเนี่ย แต่มันเข้านะครับทำไม Apple ถึงไม่เอาก็เพราะอย่างนี้ไงครับแปดแปดเนี่ยผมเกลียดที่หายเนี่ยผมไม่ชอบนะครับในส่วนของตัวเลขอ่าเลขเบิร์นเลขหามแต่ผมก็เลยดันมาเลือกตัวนี้ ดู ดูนะครับ นี่ถ้าคนเรานะดวงนะ แต่สูตรนะเข้านะครับผมดันมาเลือกอีกตัวหกแปด หกเก้าแล้วก็เจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าแล้วก็ไปเน้นให้สมาชิกนะครับ รู้ไหมเป็นเน้นตัวไหนครับผมไปเน้นในพวกหกเก้า หกแปด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านี่แหละ นะครับต้อง อันตัวเนี้ยจริงๆแล้วหวยมันก็เดินมาทางนี้มันก็ถูกต้องของมันนะแต่เราดันไม่ชอบ นะครับไอ้ตัวนี้เสือไม่ถ่ายไปถ่ายตัวเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับหวยมันจะเป็นลักษณะนี้ ทั้งที่คนละสูตรกันนะแต่ว่า นะครับตัวเนี้ยแปดเก้า แปดแปดแต่มันเบิ้ลผมไม่ชอบผมก็เลยสไตล์ Apple เนี่ยมันก็เป็นอย่างเดิมนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยผมไม่ถ่ายพวกเนี้ยมันไม่เบิ้ลอย่างเงี้ย <laughs> นะครับลงหน้าเพจหน้าเฟซแล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ยครับมันไม่ถ้าตัวไหนมันไม่เบิ้ลอะผมจะเอาแต่ถ้าเบิ้ลอย่างเงี้ยผมไม่ชอบแต่ว่า นะครับสองสูตรแล้วนะครับที่มันเข้าเดี๋ยวผมจะจัดให้ตอนนี้เห็นเห็นอยู่นะครับสองสูตรก็คือ ตัวนี้แหละเห็นไหมครับแปดเก้า ผมก็ลืมนึกไปนะ แต่ถ้ามันขึ้นเบิ้ลอย่างเงี้ยผมไม่เอาเลยนะจริงๆแล้วผมไม่อยากจะลงเพราะอะไรรู้ไหมครับคือเราไม่ชอบเลขเบิ้ลอยู่แล้วนะครับแต่สูตรมันได้แทนที่เราจะเอาลงให้สมาชิกดูก็ไม่ ก็ไม่ให้ดู นะไม่เป็นไรนะครับนะไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ต่อเลยถ้ามันเข้าแต่ผมต้องเสียแกงจริงผมไม่ได้ลงให้กับทุกคนดูนะครับแต่เราเป็นไปลงไอ้ตัว เนี่ยไปลงไอ้พวกตัวเนี้ย ก็มันไม่เบิ้ลนะผมชอบเนี่ยอย่างเงี้ยทุกคนคงจำได้นะครับผมในเฟซในอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นเน้นหนักก็เลยผมนะ แล้วก็เป็นไลฟ์บอกสมาชิกในกลุ่มบอกว่าโอ้โหมันคือแต่รู้นะว่าหวยนะมันมาสี่แน่แต่เราเพียงแต่ว่าเราเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือหนึ่งนะเอาสี่ทบอย่างเช่นเนี่ยเจ็ดบวกเจ็ดเนี่ยนะครับผมมันเป็นสี่แน่นอนแล้วทีนี้เนี่ยปัญหามันคือว่า สี่เนี่ยผมก็ลองมองตัวนี้ดู ถ้าเกิดจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันลดแต้มเราก็บวกเข้าไปเนี่ยตัวหลักสิบมันคือเลขห้าใช่ไหมล่ะนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้สี่ สาม สอง เยอะไปไหมมันก็เยอะถ้าสี่ สาม สองเนี่ยโอกาสที่สี่ สาม สองแล้วก็เจ็ดบวกเจ็ดมันก็เป็นสิบสี่มันได้สี่ สี่แหละแต่ว่าเบิ้ลอีกแล้วไม่ชอบ ก็เลยไม่เอานะครับจริงๆแล้วผมไม่ถูกชะตากับหวยเบิ้ลนะ นะครับไอ้พวกเนี้ย อันนี้เข้าสองสูตรแล้วเนาะ อันนี้ก็เข้าอันนี้ไม่เข้านะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะแปลงได้นะทุกคน อย่างเช่นตัวเนี้ย เห็นไหมครับหลักสิบของเราปกติแล้วเราเริ่มจากศูนย์ใช่ไหมอ่ะศูนย์เข้าเห็นไหมครับเก้าเข้าแล้วไอ้พวกนี้ไม่เข้าเลยนะสังเกตดูนะ เรามาเข้าตัวแถวเนี้ย แล้วทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันได้หก นะครับหกแปดแต่ว่าหนึ่งละนะครับมันไม่เข้าเราเข้าแต่ตัวนี้ ถ้าหกเนี่ยนะครับถ้าเกิดอยากได้ให้มันเข้าอ่าถ้าหกมันก็ต้องเป็น อ่าตัวไหนเอ่ยแปดห้าแปดหน่อยอันนี้ถือว่าหลุดไป แล้วทีนี้พอหลุดเนี่ยเรากลับมาตัวนี้เราก็เริ่มจากเจ็ดเนี่ยจากบวกแปดก็เป็นบวกเก้าจากเจ็ดไปก็ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่มเราตัวนี้เราไม่เอาละเราเริ่มจากนี้นะก็เป็นเจ็ดแปดถ้าเจ็ดแปดเนี่ยเราก็เข้าอีกแปดเก้าผมก็ไม่เอาอีกแหละมันเบิ้ลเสียดายเนาะ เนี่ยพวกเนี้ยไม่เป็นไรครับผมนะ มันก็อย่างว่าเนี่ยสูตรหวยนะครับถ้าเป็นเบิ้ลใครเขาก็ไม่อยากจะเล่นแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับหวย Apple คือหนึ่งแหละนะครับจิตตา Apple เนี่ยแนวทางที่ผมให้จริงๆแล้วลองย้อนดูคำพูดผมนะครับ หวยเนี่ยนะครับมันจะออกในเชิงลักษณะแบบที่ผมบอกเลย นะครับเอาละครับไม่เป็นไรนะครับถ้า นักปราชญ์ปกติแล้วหวยนะครับไม่มีใครล่วงรู้ว่าจะออกอะไรแต่นะครับหลักการแนวทางที่ผมให้เนี่ยนะครับก็คงจะรู้ดีว่ามันก็เป็นอย่างที่ผมพูดก็คือมันน้อยครั้งที่มันจะพลาดในส่วนของตัวเด่นเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเออเสียดายนะ เออเนี่ยเดี๋ยวผมโพสต์ไปตั้งแต่วันไหนเนี่ย นะครับ วันที่ยี่สิบสามเนี่ยแปดสี่หกนะ ผมต้องบอกเลยว่าแปดสี่หกเนี่ยเสียดายนะครับ ดันไปนู่นเลยนะคือเรารู้ไง นะครับคือเรารู้ว่าหวยเนี่ยมันออก เจ็ด อ่ามันออกสี่อยู่แล้วแต่คิดดูนะมันมีสี่อยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยไอ้แปดสี่หกเนี่ยหรือว่าหกสี่แปดเนี่ยมันจะอยู่สามหน้าสามหลังนี้เลยครับ ถ้าเกิดใครซื้อลอตเตอรี่ก็คงจะได้เนาะ แต่จริงๆแล้วผมก็โอ้โห เสียดายมาก หวยกลับ นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมนะมาดูงวดนี้ต่อเลยนะครับผิดพลาดประการใดกับผมผมต้องกราบขออภัยไปด้วย เราต้องต่อเลยนะครับถ้าเกิดพลาดมาเนี่ยทีนี้ผมลงก่อนเลยถ้ามันเข้าเนาะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวชุดไหนมันเข้าผมจะอัดต่อนะครับ อันนี้แปดเก้าเนาะ อ่ะนะครับ ลงเลยนะครับผมนะวันนี้ลงวันที่หนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดลงวันที่หนึ่งเนี่ยจะจะผิดไหมไม่ผิดหรอกเนาะ เพราะว่าลงวันที่สามสิบเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาคงจะ หวยออกเลยครับหกสองห้าดูสิ ใกล้กันอีกแล้วเห็นไหม นะครับหกสองห้า ห้าสี่สี่โอ้โห นะครับแล้วก็แปดเก้าเห็นไหมจริงๆอย่างที่ผมพูดเลยนะครับไอ้ตัวนี้เหลือเด่นเหลือเด่นในพวกนี้สามารถที่จะเพิ่มได้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ดูทำนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้นะครับ ง่ายมากสี่ถ้าจะเอาอย่างนี้เลยนะครับแค่เราเล็งอย่างเงี้ยเราก็เห็นแหละใช่ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์เนี่ยก็ยังเข้าไหม เก้าบวกศูนย์ได้เก้าอุ้ยไม่เอาดีกว่านะครับก็ได้ได้เก้าอีกก็เข้าอีกเห็นไหมครับศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ดเข้าไปก็ยังเข้าอีกเห็นไหมครับทีนี้เจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบสี่ใส่สี่อีกก็เข้าอีกแต่ทีนี้นะครับถ้าเกิดเราลงไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็อั้นอีกนะครับมาเราไปดูต่อเลย ในงวดนี้นะครับจะได้ในส่วนตัวเลขอะไรติดตามกันได้เลยนะครับผมกับช่องเลขเด็ดแอดเปิ้ล นะครับเราไม่ต้องรอแล้วทีนี้ผมจะลงให้ แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกเก้าสามสิบสามสิบบวกแปดนะครับเอาอีกแล้วนะครับเห็นไหม บทมันจะมาเนี่ยนะครับยังไงมันก็แรงลงตัวอยู่ดีเห็นไหมครับเก้าบวกแปดสิบเจ็ด นะครับสิบเจ็ดบวกแปดยี่สิบห้ายี่สิบห้าบวกห้าสามสิบสามสิบแปดเห็นไหมครับ อันนี้จะบอกเลยว่า ใส่เลขแปดแล้วก็เลขเก้าคืออย่าบอกนะว่ามันจะได้ตัวนี้อีก เห็นไหมครับงวดก่อนออก ออกอะไรครับออกแปดห้าพอมางวดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าเก้าแปดแปดเก้าอีกดูสิ หวยอย่างนี้นะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับผม ทีนี้นะครับ อันนี้คือสูตรอ๋อนะครับผมห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบเอ็ดเอาแล้วนะครับ หนึ่งแล้วก็สองทีนี้มันไม่ชนนะครับ มันไม่อยู่ห่างกันเลยทีนี้แต้มอย่างเงี้ยโอ้หวยตัวนี้สวยมากมัน พอเราคำนวณเสร็จปุ๊บมันรู้สึกได้เลยนะครับ มันรู้สึกว่ามันเอ้ยมันใช่อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงแต่ละบุคคลนะครับผมนะผมก็ทำได้เต็มที่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็พูดในหลักในเรื่องของจริงๆแล้วหวยแปดเก้านะครับเป็นสถิติของเขาอยู่แล้วนะครับหวยออกมาทั้งหมดเนี่ยให้ย้อนเราไปเลย ถ้าเกิดเราจะย้อนจริงภายในสิบปีเลยนะผมให้สิบปีเลยนะหวยเนี่ยแปดเก้าสองตัว นะครับออกมาเจ็ดครั้งเออ นะครับ คิดดูนะครับอ่าหนึ่งชุดนะครับ ทีนี้เราไปดูต่อนะครับกับชุดนี้อีกอันไหนที่มันเข้าผมจะจัดต่อนะครับ ต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้ได้แปดหนึ่ง แล้วก็หก หกสองห้านะครับผมสี่ สี่ หกสองห้า ห้าสี่สี่ นะครับสองตัวล่างของเราก็คือเลขแปดเก้าโอ้โหต้องบอกเลย นะครับ ไม่อยากเชื่อทำแบบ เสียดายนะพูดถึงว่าตัวเนี้ยผม สงสัยมันผีบังตาหรือเปล่าผมไม่ได้จับมันออกมาเจอไปจับไอ้ตัวนั้นเพราะจริงๆแล้วผมไม่จับอย่างนี้ เนี่ยตอนผมเห็นอย่างนี้แล้วผมไม่เอาเลยแปดแปดเนี่ย แปด นะครับบวกเก้าเอาละทีนี้เห็นไหม เมื่อกี้เราเออก็งงนะอย่างเงี้ย เนี่ย พอแปดตัวนี้แปดแปดตัวแรกแล้วกลับมาได้แปดเก้าอีก พอมาถึงจุดนี้อีกแล้วกลับมาได้เจ็ดแปดอีกคิดดูนะครับหวยเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ย นะครับมันมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับดูสิ เหมือนกันไหมอันนี้เจ็ดแปดอันนี้เจ็ดแปดแล้วทีนี้เนี่ยนะครับอย่างเนี้ย แปดเก้าแปดเก้าจำไว้นะครับนี่แหละเขาเรียกว่าหวยสิ้นเดือนของอ่าสิ้นปีของปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นก็หมายความว่าหนึ่งแต้มเนี่ยมันจะอยู่ในเกณฑ์นี้แล้วทีนี้นะครับสิ่งสำคัญก็คือเลขเก้านะครับหนึ่งถึงสิบก็คือเขาจะเริ่มใหม่ในรางวัลที่ห้าเอาเป็นว่านะครับผมอาจจะบอกนิดๆหน่อยๆก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ นะครับเห็นไหมครับงงครับมันไม่ไม่ต้องงงครับบางครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ในรอบปี อ่ะทีนี้หลักหน่วยนะครับชุดนี้ก็ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ห้าบวกห้าคงที่นะครับเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งเอาละมีตัวชนแล้วครับ นะครับมีตัวชนแล้วทุกคนก็คงจะเห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าตัวไหนเอ่ย เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ แปดศูนย์กับแปดหนึ่ง อ่าสิบหกใช่ไหมครับใช่สิบหกมกราคมไหมครับอ่ะสิบหกเนาะ สิบหกมค หกเจ็ด เอาละทีนี้ปีหกเจ็ดแล้วนะครับผมนะทีนี้ พอเราได้อย่างนี้แล้วทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นตัวไหนครับเห็นเลขแปดหนึ่งไหมเอ่ยนั่นแหละนะครับที่เราจะหาในส่วนของลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลย นะครับเลขแปดหนึ่งเนี่ยผมวงกลมไว้ให้ก่อนเพราะอะไรมันชนนะครับ เราจะต้องเอาตัวชนไว้ก่อนเนาะอย่างงวดที่ผ่านมามันชนแปดเยอะมันก็ต้องมีแปดอย่างนี้เหมือนกัน ที่เห็นนะตอนนี้คือเราเห็นแค่รางวัลเนี่ยก็คือเลขแปดเลขหนึ่งเนี่ยมันชนกันแน่นอนแหละนะครับเอาละพอได้อย่างนี้แล้วนะครับแปดหนึ่งแปดหนึ่งให้ทุกคนเซฟรอสั่งลอตเตอรี่ที่นี้นะครับผมต้องลาไปแล้วนะครับชุดนี้ลงให้แล้วนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับเอาละทีนี้คือผมต้องลาไปแล้วอ๋อยังมีเด่นอีกนะครับ นี่ไงครับ อืมอันนี้มันเด่นบนล่างนะสิบสามสูตรอ่าไม่ใช่สิบสามงวดนะครับเห็นไหมครับมันก็จะมาบนมาล่างนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหม บน บนล่าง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 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็บนล่างบนบน อันนี้ก็บนล่างนะครับผมแล้วก็ล่างล่างบนบน ทีนี้เราได้ตัวไหนครับได้ห้ากับเจ็ดออก ห้า สี่ สี่โอ้โห นะครับถ้าเป็นอย่างนี้เรามองมองขาดเลยครับมองทะลุได้เลยนะ เนี่ยห้าบวกสี่เป็นเก้าเนี่ยมีเก้าแน่นอนแล้วก็สี่อาจจะมีอะไรเงี้ยในเกณฑ์เนี้ยฉะนั้นนะครับผมในงวดนี้เราได้ตัวไหนครับได้ห้าสี่สี่ เข้าเลขห้าเอาล่ะฉะนั้นนะครับในงวดถัดมาเนี่ยเราจะลงตรงไหนดีเลย นะครับเดี๋ยวผมลงตัวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเขียนใส่ใบอื่นเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วหวยเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจะคำนวณง่ายหน่อยนะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับ ใช้เฉพาะหลักหมื่นตัวเดียวเนี่ย จำไว้ครับใช้หลักหมื่นมาเลยครับผมเนี่ยอันนี้ผมบอกเทคนิคนะ ก็คือถ้าเกิดเราใช้หลักหมื่นเนี่ยมันสามารถที่จะบอกได้เลยนะ หลักหมื่นตัวเดียวทำให้เรามีเงินล้านได้นะครับชุดเนี้ยลองเอาเด่นตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับผมนะ เอาละทีนี้ในงวดนี้นะครับก็คือ หวยออก แป๊บนึงนะครับ อย่างเช่นนะครับ หวยออกอะไรเอ่ยหกสองห้าห้าสี่สี่เห็นไหมครับถ้าหกสองห้า นะครับแล้วก็ห้าสี่สี่นั่นก็หมายความว่าหลักหมื่นของเราใส่เลขสองครับ แล้วก็สองบวกสองเป็นสี่ครับ นี่ไงครับ ฉะนั้นบนชุดนี้นะครับเราเห็นแล้วที่สองกับสี่ นะครับนะ เอาล่ะอันนี้ลงไปแล้วลงไปแล้วสองกับสี่นะครับ อ๋อนี่ไงครับแปด แปดเข้าไหมไม่เข้านะครับแต่ไม่เข้าล่าง เสียดายนะครับอ่ามันออกข้างล่างออกเลยนะ นะครับข้างล่าง นี่ไงครับแปดเสียดายเนาะทีนี้นะครับแนวคิดนะครับไปดูกันได้เลยแปดเราตัวนี้ลองดูนะครับอ่าออก แปดเก้าทีนี้นะครับผมนะ หก อันนี้สี่เนาะ อ่าหวย ออกอะไรนะครับออกหก ไปเอ่ยหกสองห้าห้าสี่สี่นะครับ จัดไปครับ หก สองห้า ห้าสี่สี่แล้วก็แปดเก้านะครับเอาละทีนี้นะครับ สองบวกนะครับสองบวกเจ็ดนะครับเป็นเก้า นะครับนั่นก็หมายความว่า ในงวดนี้นะครับจะหนีตัวเก่าอีกไม่ได้ก็คือเลขแปดกับเลขเก้านะครับย้ำนะครับเลขแปดกับเลขเก้าและตัวนี้เนี่ยนะครับสถิติของเขาเนี่ยมันเป็นเลขบนล่างแต่ว่าที่ต้องนำมาใช้เพราะว่าหนึ่งนะครับมันได้เลขตัวเดียว อย่างงวดนี้ได้เก้านะครับเอาล่ะ ก็ต้องลาไปแล้ว นะครับสำหรับวันนี้ นะครับ คือฟันธงได้เลยว่าข้างบนยังมีเก้านะ นะครับ คือบนตอนนี้ จำไว้เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วก็ลง นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยนะครับ ผมจะโอ้อันนี้เสียดายเนาะ เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองสี่ เสียดาย คลิปหน้าใครติดตามมาได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวจะมีชุด ฟาดนะครับก็คือเป็นชุดสี่ตัวนะสี่ตัวนะครับชุดนี้แล้วทีนี้นะครับก็คงจะลงทาง YouTube ให้ นะครับใครที่ นี่สามารถที่จะรับชมนะครับในส่วนของทางช่อง YouTube ได้นะครับเลขเด็ด Apple พิมพ์ค้นหาง่ายแล้วก็หนึ่งนะครับเดี๋ยวสี่หางชุดเน้นชุดเน้นเนี่ยนะครับผมจะ โอ้โห คือมันมันมันรู้สึกว่ามันโอ้โหแต้มทีละแต้มอย่างเงี้ยครับเอาไม่เป็นไรนักสู้ต้องมีบาดแผลขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับหนึ่งนะครับเดี๋ยว เมื่อวานนี้ก็ยังได้หวยลาวอยู่เนาะมันก็ต้องหวยลาวหวยไทยฉะนั้นนะครับในคลิปต่อไปเนี่ยผมเล็งตัวนี้ไว้เลยไอชุดเงินล้านเนี่ยสำหรับคืนนี้นะครับก็ต้องสวัสดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ